สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwangtungtungting วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ตรง ผมเพิ่งขึ้น rank Fujin ใน Tekken 8 มาได้ 2 ตัวไคกับอซูเซนาและวันนี้ผมอยากจะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้ ใครที่ติดอยู่ rank สีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือกำลังไต่ขึ้นมาไต่ยังไม่ถึง เดี๋ยวผมมีคำแนะนำให้ว่าต้องเล่นยังไง ฝึกแบบไหน mindset ยังไง เราไปดูนะครับ part แรก Fujin Fujin คืออะไร Fujin ถือว่าอยู่ rank ในเกม Tekken ที่อยู่ในประมาณกลางถึงบนของ rank ทั้งหมด เป็นจุดที่ผู้เล่นเริ่มแบบเริ่มรู้จริงจังแล้วว่าเราต้อง punish ยังไงเล่นยังไง ถ้าเราเล่นแบบมั่วๆไม่มีแผนนะ เราก็จะโดนแบบโดนเขา punish คืนอะแค่นั้นเลย เพราะงั้นเราต้องเปลี่ยน mindset แรกคือแบบเราต้องเลิกเข้าแบบรัวๆ เลิกเข้าแบบเลิกบุกอะให้รอจังหวะบ้าง มันต้องสลับกันบุกกับรับ ต้องเล่นแบบเราต้องคิดครับ เราต้องมีแผนนิดนึง part ที่ 2 ความคิดก่อนลง rank mindset สำคัญเลย เราไม่ต้องเล่น perfect ครับ แค่เราต้องเล่นแบบให้ชัวร์แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราแพ้เขาเพราะอะไรไม่ใช่แพ้ เพราะว่าแบบเขาเก่งกว่า แค่นั้น เราต้องรู้ว่าเราแพ้เขาที่จุดไหน ฝึก punish ครับ ฝึกให้รู้จังหวะ whiff punish นี้โคตรสำคัญเลย part 3ซ้อมอะไรก่อนขึ้น Fujin ถ้าเราโดน low บ่อย เราก็แค่ฝึก low parry หรือไม่ก็ไปฝึกใน training mode เราก็ไปดูใน replay บ่อยๆว่า เราแพ้เพราะอะไร เราโดน punish ตรงไหน เรา punish ผิดตรงไหน เราใช้ท่าใหญ่เยอะเกินไปหรือเปล่า เรา combo ถ้าเรา combo ไม่ชัวร์เราก็หา combo ใหม่ที่มันง่ายกว่า แต่ก็ชัวร์ไม่ต้องแรงมากเลยครับ แต่ขอแค่ชัวร์ถ้าเราไม่รู้จะ punish ยังไง ผมก็แนะนำไปก่อนอะ10 เฟรม ที่ผมแนะนำเลยนะเกมเนี้ย แค่เรารู้ท่า punish แค่ 3 ท่าหลักๆ ผมว่ามันก็โอเคแล้วในการขึ้น Fujin นะ 10 เฟรม 12 เฟรม 15 เฟรม เราพยายาม punish ให้ถูกเฟรม เราก็จะขึ้น Fujin ได้อย่างง่ายดายครับผม part 4ครับผมขอจะพูดถึงสไตล์การเล่นนะ ที่ผมแนะนำนะ ให้เราพยายามออกท่าที่มันเป็น safe move อะเช่นแบบ down forward 1หรือไม่ก็แบบ1เฉยๆอะ jab jab ดูว่าคู่ต่อสู้ทำอะไร ถ้าคู่ต่อสู้ก้มเราก็งัดแม่งเลย หรือไม่ก็รอดูว่าเขาจะทำอะไร แต่ที่ผมแนะนำจริงๆเลยนะ backdash cancel แม่งโคตรมีประโยชน์ ใช้เวลาแบบคู่ต่อสู้whiff ได้โคตรดี แล้วก็เราก็ต้องใช้ low แบบให้มีจังหวะไม่ใช่ spam low เราต้องเล่นแบบมีแบบแผนสุดท้ายนะครับผมขอบอกไว้เลยว่า เล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราครับแพ้ให้เป็น แพ้ก็แพ้ไปเลยครับ แพ้ก็พยายามกด rematch ไปเลย อย่างน้อยเราก็ได้ match up ในการสู้คนแบบ ต่อๆไปอะ ถึงเราจะแพ้คนนี้คนหน้าเราอาจจะชนะก็ได้ครับ สรุปนะครับ ใครที่อยากขึ้น Fujin ต้องมี punish ที่แบบ โอเคอะอย่างน้อยคุณก็ต้อง punish เขาอะไม่ต้อง punish แบบเป๊ะก็ได้ อย่างน้อยคุณก็ต้องลงโทษเขาสักนิดนึงอะแล้วคุณก็ต้องคุมจังหวะเกมให้ได้ พยายาม whiff ให้ได้บ่อยๆ ถ้าเรา whiff punish ได้ เราก็ได้ combo ฟรีแล้วครับและ mindset นะครับสำคัญกว่า combo เฟี้ยวๆแค่มี 3 อย่างนี้ผมว่า ก็โอเคแล้วนะ ถ้าคุณมี mindset ที่ดี คุณก็สามารถขึ้น Fujin ได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง Kwangtungtungting ไว้ด้วยนะครับ อยากให้ผมสอนอะไรหรือแชร์เทคนิคอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาได้ หรือจะให้สอน Backdash Cancel ก็ได้นะ โอเค บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ